ช่วงที่2ของรายการของเรานะคะแน่นอนที่สุดค่ะยังคงอยู่เรื่องความรัก
อืม
นะคะเมื่อสักครู่เรายังเคลียร์เรื่องไปต่างประเทศกันไม่ได้เลย
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงที่3เราค่อยเคลียร์กันนะคะว่าเราจะให้คุณผู้ชมใช้วิธีไหนในการหลบกิ๊กกัน
ถ้าเกิด
พี่แจ๊กกี้ใช้วิธีไหนคะ
ฮะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ไปต่างประเทศบอกว่า
ค่ะ
ไปเสริมดวงก็ได้
ไปโรมมิ่งมันต้องเปิดโรมมิ่งได้
อืม น่าปวดหัวนะเรื่องนี้น่าปวดหัวจริงๆ
แก้กันไม่ได้กันเป็นว่าอย่ามีกิ๊กดีกว่าเพราะว่าความรักที่ดีนะคะจะสามารถส่งเสริมให้คุณทุกคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วประสบความสำเร็จได้ด้วยวิธีหลักของฮวงจุ้ย
อืม ใช่ใช่ อืม
คนที่แต่งงานแล้วหรือว่ากำลังจะสร้างครอบครัวซึ่งกันและกันหรือกำลังจะแต่งงานตอนนี้เราจะทำยังไงดีคะให้คู่รักของเราเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันแล้วร่ำรวยสนับสนุนซึ่งกันและกันได้บ้าง
ครับ คือหลักของวิชาฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งเนี่ยนะครับเขามีหลัก
ค่ะ
พิเศษมาหลักหนึ่งเขาเรียกหลักชงกับหลักฮะ เป็นหลักสาหะเขาเรียกว่าเป็นหลักที่บอกไว้เป็นกฎกติกามารยาท
ค่ะ ค่ะ
เลยว่าถ้าปีดังกล่าวที่ผมกำลังจะกล่าวถึงเนี่ย
ค่ะ
แต่งงานหรืออยู่กินด้วยกันจะเจริญรุ่งเรืองมาก
ไม่ว่าจะรอบไหนก็แล้วแต่
ใช่
โอ
แต่ก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน
้ ค่ะ
รอบไหนสมมุติว่า คือมันอย่างนี้บางคือรอบหนึ่งเนี่ยมัน12 ปี
ใช่
ไปเจอบางรอบแบบว่าเยอะจัด
ห่างกันเยอะจัด
มันอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องมีปัญหากันนิดนึงงั้นเอาเรามาไล่กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะทำอย่างไรให้ปีไหนรุ่งเรืองกันว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าปีที่แต่งงานกันไปแล้วไม่ดีนะคุณผู้ชมค่ะแค่เรากำลังจะทำให้คุณผู้ชมที่แต่งงานกันแล้วและบังเอิญเป็นปีที่เราพูดถึงเนี่ยคุณต้องทำวิธียังไงให้รวยมากขึ้น
ก็ ใช่ไหม อืม อ่า อืม อ่า
เริ่มต้นกันที่ปีแรกเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ปีชวดนะ
ปีชวด
ถ้าปีชวดแต่งงานกับปีวอก หรือมะโรงหรือฉลู
ค่ะ ค่ะ
ดีมาก
โอ้โห
หรือเอาปีนะไม่ใช่เอา3 ปีนะพี่
ส่งเสริมกันเลย
ใช่ ถ้าปีชวดนะแต่งกับปี
3 ปี
เออ
ปีชวดแต่งงานกับปีวอก
ไม่บอกว่า
แล้วก็แต่งงานกับปีฉลู 3 คนเลยเหรอคะ
อ่า ให้เลือกเอาปีเดียวนะพี่
เอาเขาอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเอาคนละคนคนละคน
<laughs> อะ เออผมมีพูดได้ไหม
เอาได้
ผมมีเป็น
ส่วนตัวเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกแขกลูก <laughs> แขกลูกค้ากิตติมศักดิ์
ค่ะ มีภรรยาหลายคน
แล้วก็
เป็นทั้ง3 ปีนี้เลย
2 ปีนี้
2 ปีนี้
โอ้โหรวยมากแต่เราไม่ได้ไปแนะนะว่า
เอาเขา เป็นเศรษฐีอ่ะก็อาจจะมีภรรยา
ไม่ใช่ตอนมีนี่จน
อ๋อ
แต่ขนาดจนมันยังมี2 คนน่ะ
โอ้โหเป็นดวงเขาจริงๆเนาะ
แต่ปัจจุบันรวยมากเอ้ย
งั้นเริ่มต้นกันที่ปีที่2เลยค่ะ
ฮะ
ปีแรกไปแล้ว
สองถ้าเกิดเราปีฉลู
ค่ะ
ถ้าแต่งงานกับปีมะเสงปีรากาหรือปีชวด
ค่ะ อืม อืม
ดีมาก
ดีมากคุณผู้ชมค่ะถ้าเลือกคู่เนื้อคู่ตาม3 ปีนี้นะคะจริงๆแล้วเวลาการแต่งงานเขาไม่ได้ดูว่าปีเขาดูอุปนิสัยกันด้วยแสดงว่านิสัยของปีชวดเนี่ยจะไปสอดคล้องกับ3 ปีนี้ไหมคะ
ใช่ คือส่วนใหญ่นะสมมุติว่าคนหนึ่งเป็นคนใจร้อนมากเลยนะ
ค่ะ มันรู้เลย
เป็นคนใจเย็นต้องฝ้ายอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะครับเป็นคนใจร้อนมากแต่ถ้าไปเจอปีฉลกเนี่ยบางทีแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันเขาเรียกมันคุยกันได้อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
มันหยวนอ่ะ
คือปกติใจร้อนทั้งคู่แต่บังเอิญมันชงกันมัน mix กันอะมัน match กันได้เนี่ย
เขาเรียกว่าเคมีมันต้องกันอ่ะ
ก็ ประนีประนอมกันได้เข้ามามัดกันไปได้นะคะสำหรับปีต่อไปนะคะ
ใช่ ปีขาน
ปีขาน
ถ้าแต่งงานกับปีมะเมีย
ค่ะ
ปีจอปีกุล
ค่ะ อืม
ดีมาก
ดีมากนะคะย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นหลักของ ฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งเท่านั้นนะคะต่อเลยค่ะ
โอเค ปีเถาะ
ปีเถาะ
ถ้าแต่งงานกับปีมะแมปีกุลหรือปีจอ
อืม
ดีมาก
โอ้ดีมากๆเลย น่าอิจฉา
<laughs> ดีมาก
จะต้องร่ำรวยแน่
นะ
ค่ะ
ถ้าปีมะโรงแต่งงานกับ
ค่ะ
ปีวอกปีชวดหรือปีระกา
ค่ะ ค่ะ
ดีมาก
ดีมากนะคะปีชวดปีระกา
นะฮะ
ต่อปีขานไปแล้ว
เมื่อกี้ชวดระกาแล้ว
มาลง
มะโรงแต่งกับปีชวดปีระกาแล้วก็ปีวอก
มาโกงไปแล้ว ค่ะ
นะฮะ
ต่อไป
สามถ้าปีมะเสงแต่งงานกับปีระกา
ค่ะ
ปีมะเสงแต่งงานกับปีระกาปีฉลู
อืม
หรือปีวอกดีมาก
โอ้โหยังไม่ถึงปีอยู่สักทีเลย
ถ้าคนเกิดปีมะเมีย
อืม
แต่งงานกับคนเกิดปีจอ
ปีจอ
ปีขาน
ปีขาน
ปีมะแม
ปีมะแม่
ดีมาก
โอ้ไม่มีสักปี <laughs> ต้องไปหาเพิ่ม
<laughs> จริงเหรอ
อันนี้ต้องไปหาเพิ่ม อ่ะต่อค่ะ
นะฮะถ้าเกิดปีมะแมแต่งงานกับปีเถาะ
มาเม อ๋อ
ปีกุลหรือปีมะเมีย
ค่ะ เออ
ดีมาก
อ่ะก็ย้อนกลับมาที่เดิมอีก จำก่อนจำก่อนต่อค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดปี วอกแต่งงานกับคนปีชวด
ค่ะ ค่ะ
ปีมะโรงหรือปีมะเสง
อืม
ดีมากรวยมาก
รวยมากส่งเสริมซึ่งกันและกันโดยเฉพาะแค่เรื่องของโหงวเฮ้งเท่านั้นนะ
รวยมาก ใช่ให้ตอนแต่งไม่มีเลยแหละต่อไปจะรวยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดปีระกาแต่งงานกับปีฉลูปีมะเสงหรือปีมะโรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมาก
ดีมาก
ถ้าเกิดปีผมความจำดีมากครับผมเนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดปีจอแต่งงานกับคนปีขาน
ค่ะ ค่ะ
ปีมะเมียปีเถาะ
ค่ะ
ดีมาก
ดีมาก และ
ถ้าเกิดปีกุลแต่งงานกับคนปีเถาะ
ค่ะ ค่ะ
ปีมะแมหรือปีขาน
อืม อืม
ดี มาก
ดีมากนะคะแต่จริงๆแล้วหลักเหล่านี้นะคะถ้าคุณผู้ชมหลายคนสงสัยยังมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวจริงๆนะคะเรื่องของการหาฤกษ์หายามแต่งงานหรือว่าการดูชะตาโหราศาสตร์เกี่ยวกับโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยนะคะสามารถปรึกษาเป็นการส่วนตัวได้ค่ะที่
ดีมาก
080 555 0644 หรือว่า 090 154 6364 จะดีกว่านะคะเพราะว่าอาจจะลงลึกลงดีเทลได้มากกว่าแล้วก็สามารถเชิญพี่แจ๊กกี้ไปร่วมเป็นวิทยากรส่วนตัวได้จะดีกว่านะคะจะช่วยส่งเสริมให้สิ่งที่คุณสงสัยคลายปัญหาเหล่านี้ได้และยิ่งดีขึ้นค่ะมาถึงในเรื่องของคำถาม
เมื่อกี้พูดมันไม่มีสักปีเลยเหรอ
ไม่มีสักปีเลย
จริงอ่ะ
ต้องหาเพิ่มอีกสัก 3-4 คน
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวคนที่บ้านมันงงนะ
เหรอ
จริง
ไม่ผมถามว่าหุ้นส่วนน่ะที่หุ้นส่วนกันอยู่ไม่มีเลยเหรออ๋อ
อ๋อหุ้นส่วนไม่มี แอบถามนิดนึงค่ะพี่แจ๊กกี้แล้วบังเอิญถ้าบางท่านไม่ได้แต่งงานกับบุคคลตามราศีหรือปีที่เราพูดถึง
อืม อืม
ความร่ำรวยความสุขมันจะลดน้อยลงเหรอคะ
ก็ไม่หรอกแต่ก็มีลูกปีที่บอกก็ไปได้เฮ้ย
อ๋อ เนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะต่อให้คุณไม่สามารถแต่งงานกับบุคคลที่ส่งเสริมให้เป็นปีที่ส่งให้ความรุ่งเรืองหรือว่าเจริญเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณมีบุตรหลานในปีนั้นๆนะคะที่กำหนดมาเนี่ยก็สามารถส่งเสริมให้ครอบครัวของคุณมีความรักความมั่นคงและคงอยู่กันได้นานและบวกกับความร่ำรวยที่เกิดขึ้นมีคำแนะนำดีๆยังไงบ้างไหมคะสำหรับบางท่านที่บังเอิญแต่งงานกับครอบครัวที่ไม่ใช่ปีที่เราต้องการหรือปีที่ส่งเสริมกัน
อืม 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 คนจีนเขาอย่างนี้นะฮะคนจีนเขาให้นิยมหาอาจจะเป็นจี้
ค่ะ ค่ะ
จี้ จี้ห้อยคอ
ค่ะ
ที่เป็นปีที่ส่งเสริมเนี่ยมาห้อยไว้แทนก็ได้
ให้เราหรือให้คนรักของเราค่ะ
ให้คนรักเรา
อ๋อสมมุติอย่างฝ้ายเกิดปีมาเมีย ให้คนเกิดปีมาแม่ห้อยไว้บังเอิญถ้าเกิดเป็นคนรักของเรา
เอางี้ผมยกตัวอย่างของน้องฝ้ายได้ไหม
ค่ะ
สมมุติว่าไม่ต้องสมมติอะคุณน้องฝ้ายเกิดปีมะเมีย
เกิดปีมาเมียแล้วสมมติคนรักปีจออ่ะ
กับแฟนเนี่ย ไม่ใช่สิถ้าแฟนปีจอมันถูกโฉลกอยู่แล้วไงก็
งั้นเป็นปีกุล
ที่ไม่ถูกโฉลกปีกุล
สมมติเป็นปีกุล
เราก็ อาจจะให้
เอาจี้ปีจอ
คุณปีกุลเนี่ยให้แฟนซื้อให้เราดีกว่าอย่าไปซื้อให้แฟนเลย
เราคนใจปั้มเราใจปั้ม
ซื้อให้แฟนใช่ไหม
ซื้อให้แฟน
ก็ต้องซื้อจี้ปีขานให้แฟน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เพราะขานก็ถูกกับกุลไง
อ๋อเราต้องดูด้วยว่าแฟนเราถูกกับอะไร
เออ อืม
นะคะเอาง่ายมากคุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่หลักยากเลย
อืม เออ
ทำแล้วเป็นยังไง
ซื้อแต่แฟนน่ะไม่ซื้อฝากเรา
เราซื้อแต่ให้ผู้ชายพอแล้วค่ะผู้ชายไม่ต้องซื้อให้บ้านมีรถมีเดี๋ยวผ่อนเลย
เออ เมื่อกี้พูดถึงไหน
<laughs> เอาจี้ให้เขาแล้วจะเป็นยังไงต่อ
เออ ก็เฮงดิหลักโง่ ก็ทำกันมาเป็น 3,000 ปี
จำเป็นต้องเป็นจี้ไหมคะแหวน
จี้เป็นห้อยคอไปร้านทองน่ะมีเขาทำกันมาเป็น
จี้จะดีกว่า เอาก๊อปปี้ได้
ฮะ
<laughs> หลายคนไง เอาเป็นก๊อปปี้แบบว่าทองเค
เอางี้หนูไป
19K
เดี๋ยวติดรายการนะไปหากระดาษ A4 มาเดี๋ยววาดรูปให้ก็ได้ปีอะไรบ้างปีอะไรบ้าง
ซื้อทุกราศีเลย โอ้ยเยอะ
เออเดี๋ยวจะวาดเป็นรูปให้วาดรูปแมวรูปกระต่ายรูปอะไรเงี้ยเออประหยัดดี
แล้วก็ส่งให้เลย ดีกว่านะคะอันนี้เป็นหลักง่ายๆค่ะแค่ถ้าวันนี้คุณมีคู่รักที่ไม่ใช่ปีที่กล่าวมานะคะเป็นปีที่คุณต้องการหรือว่าปีที่ส่งเสริมเรื่องความการงานความรักให้ซื้อจี้ที่ส่งเสริมกันเรื่องของความรักของปีนั้นๆมาใส่นะคะแต่ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วง3ถ้าเกิดท่านไหนยังสงสัยอยู่เดี๋ยวโทรเข้ามาถามดีกว่านะคะเพราะเราจะเปิดสายโฟนอินในรายการสดๆให้คุณได้รู้ว่าคู่รักของคุณควรต้องใส่จี้อย่างไรให้ส่งเสริมเรื่องการเงินการงานแล้วก็ความรักค่ะแต่ฮะ
อืม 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 นี่ สร้อยที่คอจะห้อยพอไหมเนี่ย
ไม่มีสักข้อต้องใส่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่ จะห้อยพอไหมเนี่ยกี่ปี
ห้อยอย่างนี้เลยเอามาขอเป็นทองแล้วกันนะคะช่วงนี้ทองแพงค่ะย้ำอีกครั้งนะคะถ้าเกิดท่านไหนต้องการติดต่อพี่แจ็คกี้เป็นวิทยากรหรือปรึกษาเรื่องของการดูโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะสามารถโทรไปที่
นะคะ
0805550644 หรือว่า 0901540634 ก็ได้นะคะเพราะบางครั้งศาสตร์ของธรรมชาติเหล่านี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ให้คำปรึกษาลงดีเทลลึกจริงๆค่ะตอนนี้พักกันสักครู่กันค่ะ